สวัสดีครับ เอฟ ซี ฝ้ายย้อมไม้ทุกท่านนะครับผมก็ วันนี้เนี่ยนะครับ ฝนเหมือนจะตกนะครับ อากาศก็ครึ้มๆกำลังเย็นสบายนะครับ ก็เลย ถือโอกาสพาพี่ๆทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมแปลงฝ้ายเขียวของเรานะครับ เมื่อ คลิปครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับเราเราพาทุกท่านมาปลูกนะครับปลูกเอาไว้แล้วนะครับ วันนี้เรามาติดตามดูว่าเมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งเดือนผ่านไปเนี่ยฝ้ายเขียวของเราเนี่ยเจริญเติบโตงอกงามขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันวันนี้นะครับ ซึ่งวันนี้อากาศก็ไม่ร้อนนะครับ ที่นี่จะครึ้มนิดหนึ่งกำลังดีเลยนะครับ ผมบรรยากาศกำลังดีสำหรับ เมืองเลยของเราวันนี้นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นนาข้าวนะครับ แปลงนี้ นะครับแล้วก็ข้างๆนี่เลยก็จะเป็น แปลงฝ้ายของเรานะครับ นี่เลยนะครับ มาดูกันใกล้ๆนะครับ ฝ้าย ฝ้ายพันธุ์เขียวพันธุ์ดอกเขียวของเรานะครับ ก็กำลังกำลังเติบโต ก็จะมีบางแถวบางจุดที่ที่ไม่ค่อยไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะครับ อย่าง แถวนี้งาม อันนี้ก็เริ่มไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับสำหรับแถวนี้ แล้วแถวนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ แถวนี้ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยนะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตรงนี้เนี่ยยายเตี้ยมามาซ่อมให้นะครับ แถวเนี้ย นะครับ แถวนี้เนื่องจากเขาไม่ค่อยงอกนะครับเขาไม่ค่อยขึ้นครับ ก็เลยยายเตี้ยได้มาซ่อมใหม่ก็เลยยังยังยังต้นเล็กอยู่นะครับ เดี๋ยวก็คง งามตามขึ้นมาทีหลังนะครับ ส่วนรุ่นเดียวกันนะครับ ที่เริ่มปลูกตั้งแต่วันที่เริ่มปลูกจริงก็คือนี่เลยนะครับ นี่กำลังงาม อายุของเขาประมาณเดือน ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ประมาณเดือนเกินเดือนก็ไม่มากนะครับ เราเริ่มหลงวันแล้วไม่รู้วันที่เท่าไหร่บ้างแล้ว แต่ก็ประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละนะครับ อายุเขาประมาณหนึ่งเดือนนะ ก็กำลังงามนะครับสำหรับแถวที่งามต้นที่งามก็กำลังงามครับอ่าฝั่งนี้นะครับ รุ่นเดียวกัน อันนี้รุ่นเดียวกันนะครับกำลัง แตกกิ่งก้านนะครับ กำลังแตกกิ่งก้านสาขา นะ น่าจะ น่าจะได้อยู่นะครับ สลับพันธุ์พันธุ์ใหม่พันธุ์สีเขียวนะครับ ที่เรา เริ่มทดลองปลูกเพื่อเตรียมขยายพันธุ์สำหรับ เครือข่ายของเราทั้งหมดในปีถัดไปนะครับ เอาละข้ามมาฝั่งนี้บ้างนะครับ แปลงนี้ นะครับ เช่นเดียวกันแปลงในในแปลงนี้เนี่ยก็จะมีต้นที่ตายนะครับ จะมีต้นที่ ขอฝั่งนี้ดีกว่านะ เอ่อถ้าเป็นรุ่นเดียวกันเขาก็จะเริ่มตีแตกกิ่งก้านสาขาอย่างเงี้ยแล้วนะครับ รุ่นที่วันที่พาผู้พี่มาปลูกด้วยกันนะครับ แต่ถ้าเนี่ยคือรุ่นรุ่นหลังละนะครับ อันนี้คือยายเตี้ยมาหยอดซ้ำให้เนื่องจากเขาไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ก็รุ่นหลังละนะครับ มาหยอดซ้ำใหม่นะครับ นี่คือรุ่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมเขาจะยังเขาทรงทรงต้นเขาจะสวย นะครับ ทรงต้นสวยอวบเชีย ยายเตี้ย มีทั้งใช้วิธีการ ถอนออกจากต้นด้วยอย่างเช่นอย่างเช่นตรงต้นนี้เนี่ยนะครับเดิมทีเนี่ยเราเราจะตอนเราหยอดเม็ดเนี่ยจะมี สามสี่ เม็ดนะครับแล้วขึ้นมาเนี่ยเขาจะขึ้นบางทีขึ้น สามสี่ ต้นเนี่ยยายเตี้ยก็ถอนแบ่งออกไปปลูกหลุมอื่นที่มันไม่ขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเหมือนมีหลายรุ่นอยู่ด้วยกันนะครับ เจ๊เตี้ยเหลือไว้ให้ต้นเดียวนะครับต่อหลุม อย่างเงี้ยเอาไว้ให้ เจ๊เตี้ยก็ค่อนข้างดูแลให้ดีอยู่นะครับ อ่านี่คือรุ่นเดียวกันนะครับก็จะก็จะทรงสวยกำลังสวยเลย อายุเดือนนิดๆครับผม ก็กำลังเริ่มแตกกิ่งก้านสาขา นะพออ่ะเดี๋ยวดูดีๆหนึ่งเดือนนิดๆเนี่ยเขาจะเริ่ม เขาจะเริ่มแทง แทงช่อจะเริ่มมีช่อดอกบ้างแล้วนะครับ จะเริ่มแทงช่อดอกบ้างแล้ว นะ ดูฝั่งนี้บ้าง แถวนี้โอ้ก็จะมีจะมีตายไปเยอะพอสมควรนะครับจะเห็นว่าจะมีพื้นที่ว่าง แนวนี้เห็นไหมครับ พื้นที่นี้ก็คือ หายไปเลยนะครับซ่อมก็ไม่ขึ้น นะ ตรงนี้ก็หายไปเลยซ่อมก็ไม่ขึ้นนะครับ เออ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็คาดการณ์ว่าไอ้ตรงที่ไม่ขึ้นเนี่ยก็คงไม่ซ่อมอีกแล้วล่ะเนื่องจากว่า อายุมันมันมันเริ่มเยอะแล้วครับหนึ่งเดือนขึ้นแล้วเนี่ยเราจะไม่ซ่อมอีกแล้วนะครับไม่มิฉะนั้นเนี่ย เเขาจะโตไม่ทันกันนะครับ มันจะแตกดอกบานไม่ไม่ทันกัน นะครับ มันจะห่างกันเยอะเกิน เนี่ยพออันขึ้นก็ขึ้นเยอะอย่างเงี้ยครับ อันนี้ยายเตี้ยมาซ่อมนะครับ เอามาซ่อมแล้วแล้วขึ้นก็ขึ้นเยอะเลย อ่าอย่างตรงนี้อาจจะต้องได้ถอนอ่าถอนออกทิ้งบ้างนะครับหลุมเนี้ย เนี่ยหลุมนี้ก็จะอาจจะต้องได้ถอนทิ้งบ้างนะครับ อันไหนที่รุ่นเดียวกันเนี่ยเขาก็จะเริ่มแตกกิ่งก้านสาขาแล้วนะครับ เนี่ยพวกนี้คือรุ่นแรกๆเลย แตกกำลังสวยเลยครับ ก็ เอ่อ อย่างเช่นคนที่เคยเคยปลูกฝ้ายเขียวก่อนหน้านะครับที่ เขาเล่าให้ฟังนะครับคือฝ้ายเขียวเนี่ยจะค่อนข้างดูแลยากกว่าฝ้ายชนิดอื่นนะครับดูแลยากกว่าฝ้ายตุ๋ยและฝ้ายขาวนะครับ ก็ น่าจะจริงนะครับเพราะจากที่เรามาลองปลูกเองแล้วเนี่ยอืม อัตราการงอกก็ต่ำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะจะเห็นว่าการดูแลต่อไปเนี่ย เราจะได้งามขนาดไหนนะครับก็เดี๋ยวพากันติดพาพี่ๆนี่แหละมาติดตามด้วยกันเรื่อยๆนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงทดลองของเรานะครับสำหรับฝ้ายเขียวปีนี้ อ่าอันนี้มีต้นครามโผล่มาด้วยนะครับอันนี้คือต้นครามนะครับต้นครามนี่ นะครับ มีต้นครามแทรกเข้ามาด้วย นี่คือแปลง ฝ้ายเรานะครับแปลงฝ้ายเขียวเราแปลงนี้นะครับ แปลงทดลองปลูกของเรา ก็เป็นพื้นที่เล็กๆครับเรา เรายังไม่ได้ปลูกเยอะนะครับ เพราะว่าได้เมล็ดพันธุ์มาไม่มาก ก็แบ่ง แบ่งให้สมาชิกเครือข่ายออกไปขยายพันธุ์กันด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เหลือไว้ส่วนหนึ่งไว้ขยายพันธุ์เองนะครับซึ่งในปีหน้านี่แหละก็จะได้เมล็ดพันธุ์ที่ขยายได้เยอะมากขึ้นนะครับ ครับผมก็ จะเห็นว่านะครับแปลงฝ้ายเราแปลงนี้นะครับก็ กำลังกำลังเริ่มเติบโตนะครับอาจจะไม่ได้งามอย่างที่เราตั้งใจไว้ทีเดียวนะครับแต่เราก็เดี๋ยวลุ้นกันต่อไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยว เอ่อ อาจจะอาจจะเดี๋ยวผมอาจจะต้องมาลงลงปุ๋ยเพิ่มให้เขาอีกนิดนึงนะครับ เพราะดูดูจากแนวโน้มเนี่ยต้องให้ปุ๋ยเขาอีกนิดนึงช่วงนี้เขากำลังกำลังเร่งการเจริญเติบโตแล้วก็ ช่วงที่ผ่านมาประมาณ ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยฝนทิ้งช่วงนะครับสังเกตได้ว่าดินเนี่ย จะค่อนข้างแห้งละ นะครับแต่ตกมาสัปดาห์นี้เนี่ยเรากำลังลุ้นอยู่ว่าฝนจะตกนะครับซึ่งมีบางวันมันโปรยๆแหละครับแต่ว่า โปรยแบบ นิดๆหน่อยๆยังไม่ตกจริงดินดินแทบไม่ชื้นเลย นะครับก็ยังลุ้นกันอยู่ว่าฝนฝนน่าจะตกให้เรานะครับเพื่อที่จะให้ต้น พืชของเราเจริญเติบโตต่อได้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้า ถ้าฝนลงอีกสักวันหรือสองวันเนี่ยผมอาจจะมาลงปุ๋ยเพิ่มนะครับ ให้บำรุงเขาอีกนิดนึงนะคือช่วงนี้กำลังเป็นช่วงเร่งในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่เขา กำ <coughs> ลังแตกกิ่งก้านสาขาเพราะฉะนั้นต้องเพิ่มอาหารเขาอีกนิดนึงเพื่อให้เขาแตกได้เต็มที่นะครับ อพอก้าวเข้าสู่เดือนที่สองไปแล้วเนี่ยเขาจะเริ่มแตะแทง แทงช่อดอกออกมาด้วยแล้วนะครับซึ่งเรายังไม่อยากให้เขาแทงช่อดอกมากแต่เราจะเน้นให้เขาแตกกิ่งก้านให้มากก่อนนะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยต้นเขาจะแกลนแล้วเราจะได้ผลผลิตน้อยนะครับเพราะวิธีแก้ก็คือก็จะเพิ่มในส่วนของพวก ปุ๋ยอินทรีย์เป็นหลักให้ก่อนเพื่อเน้นการเติบโตของของต้นเขาให้เยอะขึ้น นะครับ ก็เดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับพี่ๆครับเดี๋ยวจะได้เห็นการเติบโตของแปลงฝ้ายเราสลับแปลงนี้เนาะ เป็นการเรียนรู้ด้วยกันเพราะว่าฝ้ายเขียวเองเนี่ยเราก็ไม่เคยทำการปลูกมาก่อนนะครับเพราะว่า เป็นสายพันธุ์ใหม่เนาะฝ้ายเขียวไม่ใช่สายพันธุ์พื้นเมืองของเรานะครับฝ้ายเขียวเนี่ยเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่นักวิชาการเอ่อเขาทำการ มันคงไม่ใช่เป็นการตัดต่อพันธุกรรมครับแต่มันเป็นการพัฒนาสายพันธุ์ค่อยๆผสมสายพันธุ์ไปเรื่อยๆจนจนมาเป็นสายพันธุ์ดอกสีเขียวอย่างเงี้ยนะครับ แล้ว เอ่อก็คือเป็นสายพันธุ์ใหม่สำหรับพื้นที่ตรงเนี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะเหมาะกับสภาพภูมิอากาศของเมืองเลยได้ไหม เพราะนั้นเนี่ยครั้งนี้คือการครั้งทดสอบครับ เราก็มาเรียนรู้ไปด้วยกันแล้วก็ค่อยปรับว่าเราจะดูแลเขายังไงเขาเจริญเติบโตนะครับเพราะว่าความพิเศษของเขาที่น่าสนใจมากเลยก็คืออย่างที่ทราบกันก่อนหน้านี้นะครับ เส้นใยของเขามีมีเส้นใยเป็นสีเขียวนะครับซึ่งเราสามารถเอาเส้นใยสีเขียวเนี่ยไปทอผ้าได้เลยได้ผ้าผืนออกมาโทนสีเขียวโดยที่ไม่ต้องผ่านการย้อมใดๆนะครับนี่คือความพิเศษของเราเราเราเลยเลยให้ความสนใจ นะครับ ก็หวังว่านะครับเขาจะเจริญเติบโตให้เราจนจนเราสามารถขยายพันธุ์แล้วก็สามารถปลูกสลับพื้นที่เมืองเลยของเราได้ในอนาคตนะครับไว้คอยติดตามกันในคลิปถัดไปนะครับสำหรับฝ้ายเขียวของเรานะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับผมครับสวัสดีครับ